สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะบรรยากาศยามเย็นนะครับผม รับเทศกาลวันหยุดนะฮะ ลองวีคเอนสงกรานต์นี้นะฮะ ตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวเดินทางมาที่ลานหลวงปู่ปริจิตรนาคราชนะฮะมาพร้อมกันสองคันนะครับ
ตรงนี้ก็ดอกทานตะวัน ออกดอกแล้วไม่คิดว่ามันจะโตขนาดนี้นะ
ทานตะวันเหลือเชื่อ
ไม่ได้นี่ปลูกของอะไร
ว่าจะ ไม่คิดว่าจะโตเร็วขนาดนี้ ฝีมือแม่ดาสุดยอดจริงๆนะฮะน่าจะไม่เกินสามวันคงจะเห็น กลีบ ดอกทานตะวันสีเหลืองนะออกมาให้เราได้ ชื่นชมแล้วนะฮะ สวัสดีครับผมมาจากที่ไหนครับ จากอากาศอำนวย ธูปเก้าดอกครับผม คันที่สามตามมาติดๆนะฮะ จุดตรงตะเกียงได้เลยครับ คันที่สี่นะฮะตามมานะฮะ เป็นมหกรรมทัวร์ลงตอนเย็นนะฮะ ก็เป็นเวลาที่เหมาะสมนะฮะในการมากราบปู่นะครับเพราะว่าแดดไม่ร้อนเนาะนะครับ เป็นเวลาแดดร่มลมตกแล้วนั่นเองนะครับผม
ก็ไม่เห็น ยินดีต้อนรับ ว่าว่านั่งเลยนั่งกับไม่อ้อเลย มาเล่นมือพาเล่นพญานาคก็ มาได้มาหันหน้ามาก่อนสิด้านถ่ายรูปให้
โอ้ดวงอาทิตย์กลมโต ใกล้จะลับขอบฟ้าสวยงามมากนะครับ
พ่อรู้จักลุงพลป้าแตน เก่งจังเลย มาจากบึงกาฬแล้วก็มาจากกาญจนบุรี
วันนี้นะฮะนักท่องเที่ยวมาค่อนข้างเยอะนะฮะ สังเกตจาก พวงมาลัยนะครับ นะที่วางอยู่บนพานนะฮะแล้วก็บายสีนั่นเองนะครับผม นะแล้วก็หลายท่านนะฮะก็ นะฮะไหว้ นะฮะคือว่าไหว้แค่ธูปนะฮะไม่ได้ไหว้ด้วย พวงมาลัยหรือว่าบายสีเนาะนะครับผม นักท่องเที่ยวบางส่วนก็ เดินไป ชมองค์ปู่อยู่ที่ลานด้านบนนะครับ ตอนนี้ก็ทยอยกลับกันแล้วนะฮะ ถ้านานเกินไปก็อาจจะมืดค่ำเนาะนะครับ วันที่สิบสี่นะฮะเราก็จะมีงานใหญ่นะฮะ ฉลองเทศกาลสงกรานต์นะฮะตามที่รถ ของ นะฮะเสี่ยบอยมูสดนะฮะได้แจ้งเอาไว้นะครับ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า นางรำนะครับ อยากเชิญชวนทุกท่านนะมาเที่ยวชมงาน นะฮะสงกรานต์นะครับผมที่ลานองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะฮะ
สีสวย
โอ้ยนอใช่เพราะเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดผากบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังไปสีตังย่อมาเชิญผู้ปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวัง มาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอย ลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นาน องค์ผู้ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกถึงหกทุ่มเช้าวันหุ่มตุ้มกันน้องที่สิบแปดมียอนี่หกหานั่นพอสอ โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลย จึงเคยมีแค้นเครื่องขุนให้ใจว่าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไป การให้ใดๆในโลก อย่าพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอใช่ฟังเอาทอนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ่อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอน ทุกอย่างหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่อยๆ
น้องตองเขาจะไม่มั่นใจในการม้วนมือนะทุกคนนะ
เอาอาเอ่ยให้ทำบุญสร้างก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเอ่ย
อ่าจบแล้วนะครับผม เก่งแล้วครับน้องตองน้องมุกนะฮะสวย